ครับ ขอแสดงความดีใจกับพ่อนกพงศกรเด้อครับที่โอ้ยโชคดีหลายดี ที่ได้น้องอาอายครับ เขามาอยู่ในวงว้า แล้วเบิ่งครับการแสดงออกด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง รางวัลมาไล่น้ำใจโอ้อุ่นหนาฟ้าขังคือกันครับ แต่แต่กี้ผมเห็นตั้งแต่อุ้งอิงเนาะออกหน้าเวทีโอ้ย พี่น้องป้องไป เอารางวัลมาให้ อันนี้ก็ คือกันครับ ขนาด เด็กน้อยๆครับน้องอาอายกับอายุแค่สิบเอ็ดขวบ เนาะครับอยู่กะที่อยู่ชั้นป ห้าเนาะ โอ้ กะซ้ำนี่ แสดงด้านหน้าเวทีร้องเพลงครับเสียงกะ ไปได้ดีครับเสียงกะไข่แน่เสียงดีอยู่เติบอยู่ น้อยๆฝึกแต่น้อยซ้ำนี่นะครับชั่วใหญ่ขึ้นมาฮอด สิบห้า สิบหกปีนะครับโอ้เสียงนี่รับรองเลยครับ สบายได้ทุกอย่าง เพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่น้องอาอายนี่เป็นคนที่แสดงออกด้านหน้าเวทีได้ดี บ่ขะเขิน บ่อาย ออกหน้าเวทีโอ้ แสดงกันเป็นกันเองกับกับพี่น้องด้านหน้าเวทีครับเฮ็ดจังซี่แหละครับ อีกจักหน่อยครับแฟนครับ ผมว่า ผมว่าเด้ อาจจะ หลายกว่าอุ้งอิงเพชรบ้านแพงอีกครับ เพราะว่าน้องสกุณาพรนี่ เป็นคนที่การแสดงออก ที่ร่าเริงแจ่มใสครับ ไร้เดียงสาของเด็กหน่อยคักๆเลย เบิ่งแล้วมันก็สบายหูสบายตาเนาะครับเนาะการร้องเพลงการ อ่าอยู่ด้านหน้าเวทีก็เบิ่งแล้วก็ มีความรู้สึกว่าอ่าเอ็นดูสงสารเนาะครับ นะก็น้อง อาอายนี่ก็เป็นเด็กกำพร้าคือกัน ก็ มาอยู่กับย่าเนาะครับเนาะมาอยู่กับย่าอาศัยอยู่กับย่า ก็จังค่อย พ่อนกจังค่อยได้มาพ้อนี่รับโชคดีของพ่อนกที่มาพ้อเพชร เพชรเม็ดงาม ที่อยู่ในตม เพชรจังใดก็คือเพชรเนาะครับเนาะบ่ว่าสิอยู่เลิกปานใดครับ ถึงเวลาของมันมันก็โผล่ขึ้นมาเอง โผล่ขึ้นมา เพื่อสิจรัสแสง ส่องประกาย ความเป็นเพชร ให้ ประจักษ์แก่สายหูสายตาของพี่ของน้องครับ น้องอาอายครับ คนเก่งคนใหม่ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ